เวลา 12:59 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังชั้น 14 M Tower ศูนย์การค้า M Sphere ทรงเป็นประธานการประชุมวิชาการและทอดพระเนตรนิทรรศการ การพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี 2568 ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม การส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรม ตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย ที่ทรงได้รับการถวายจากนางโอเดร อาซูเล่ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติณกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 มาจัดแสดง รวมทั้งจัดแสดงเครื่องแต่งกายและผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ดีไซเนอร์ชั้นนำของไทย ที่ใช้กลุ่มสีจากหนังสือ Thai Textile Trend Book Autumn Winter 2025 ถึง 2026 หรือหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 6 ประกอบด้วย พินิจชีวิต The Ground Naturalist ใช้กลุ่มสีที่พบได้ตามภูมิทัศน์ธรรมชาติ และสีสันที่แทรกอยู่ในรายละเอียดของพื้นแผ่นดิน เช่นสีเหลืองอ่อนของเกล็ดทราย สีทลายหมากที่สุกงอมให้เป็นสีส้ม และสีน้ำตาลเข้มจากดินปากแม่น้ำ อิสระชนผจญภัย The Free Spirit Adventurer ใช้กลุ่มสีที่ได้แรงบันดาลใจจากสัตว์ พืชพันธุ์และรัตนชาติ หรือหินอัญมณี เช่น ดอกดารารัตน์สีเหลืองสด มีต้นกำเนิดมาจากแถบเมดิเตอร์เรเนียน นกกระสาสีเทาที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศญี่ปุ่น อัญชันไม้เลื้อย ดอกสีน้ำเงินสดที่พบได้ในประเทศไทย รอนแรมลึกลับ The Enigmatic Wanderer ใช้กลุ่มสีจากดอกไม้สัญลักษณ์แทนความเป็นหญิง มาจับคู่กับโทนสีแดง ม่วงส้มและชมพู สื่อถึงเสน่ห์ชวนลึกลับ เช่นดอกดาลาให้สีแดงแรงฤทธิ์ ดอกผลดีปลีเมื่อสุกให้สีแสดสด และดอกสังกรณีในเรื่องรามเกียรติ์ให้สีส้มอ่อน กรุยทางสร้างฝัน The Dynamic Trailblazer ใช้กลุ่มสีจากกระบวนการเพาะปลูกตั้งแต่การเตรียมดิน ถึงการเก็บเกี่ยว สีดินร่วนน้ำตาลเข้มบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเขียวหม่นจากมูลช้างจากสารอาหารจำเป็นต่อการเติบโตของพันธุ์พืชนอกจากนี้มีนิทรรศการชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานรูปแบบ ให้เป็นชุดประจำชาติรวม 8 แบบ ตั้งชื่อชุดตามหมู่องค์พระที่นั่งองค์ต่างๆ ประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี 2568 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดขึ้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเผยแพร่ และแบ่งปันองค์ความรู้เรื่องสีสันโทนไทย สีธรรมชาติบนผืนผ้าเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ผู้ที่อยู่ในวงการผ้าไทย เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยเกิดเป็นรายได้ให้ชุมชน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างยั่งยืน ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 6 หรือ Thai Textile Trend Book Autumn Winter 2025-2026 ซึ่งทรงเป็นบรรณาธิการบริหาร แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย อธิการบดีและผู้แทนมหาวิทยาลัย สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ การออกแบบแฟชั่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 และผู้ประกอบการกลุ่มทอผ้าเพื่อนำไปมอบให้แก่นิสิตนักศึกษา ศิลปินผู้ประกอบการและช่างทอผ้านำไปเป็นแนวทางในการศึกษาและประกอบอาชีพสำหรับพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป จากนั้นทรงบรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2568 ร่วมกับนายกุลวิทย์ เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และนายธนันรัตน์ ธนเศรษฐการผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษา โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก มีพระดำรัสถึงเนื้อหาในหนังสือเล่มที่ 6 ที่พระราชทานแนวคิดว่าด้วยอนาคตแห่งแฟชั่นสรรสร้างนวัตกรรมเพื่อโลกที่ยั่งยืน ที่จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแนวทางแก่ผู้ทำงานสร้างสรรค์ในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเส้นใยสิ่งทอแฟชั่นไลฟ์สไตล์และงานประณีตศิลป์รวมทั้งผู้สนใจเรื่องความมหัศจรรย์ของเส้นใยทั้ง 12 ชนิด อาทิไหมกัญชงใยสับปะรด และใยบัวหลวง นับจากใยแฟลกเส้นใยธรรมชาติชนิดแรกที่ถักทอเครื่องนุ่งห่มราว 34,000 ปีก่อน จนถึงการค้นพบผ้าไหมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อายุกว่า 8,500 ปี ในวัฒนธรรมชนเผ่าไทย บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนังสือเล่มนี้นำเสนอความมหัศจรรย์ของเส้นใยธรรมชาติ และการสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่สามารถคิดค้นวิธีการถักทอแบบต่างๆ ทั้งมัดหมี่ ยกดอก ล้วง ขิดและจก จนเป็นผืนผ้านานาชนิดในลวดลายต่างๆ โดยเทรนด์สีในฤดูกาลนี้นำสีมาจากธรรมชาติ ในพืชพันธุ์พื้นถิ่น มาย้อมสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึก ส่งแรงด้านสีสันผ่านการผสมผสานวัตถุต่างๆ ประกอบด้วย เฉดสีน้ำตาลที่ค้นพบได้เมื่อพินิจชีวิต เฉดสีน้ำเงินที่ชวนให้อิสระชนผจญภัย เฉดสีแดงเชื้อเชิญให้ไปรอนแรมลึกลับ เฉดสีชมพูเขียวของผู้มีใจอยากลุยทางสร้างฝัน เมื่อผสมผสานการใช้เส้นใยเทคนิคหัตถกรรม และการใช้กลุ่มสีจากผ้าใยกัญชงทอสองลาย ที่ทนทานกว่าฝ้าป้ายเดนิมทอปกติ จนนำไปถึงการใช้เส้นด้ายที่เหลือใช้มาตกแต่ง เป็นการแสดงศักยภาพของหัตถศิลป์และความยั่งยืนสู่การเป็นแฟชั่นแห่งอนาคต โอกาสนี้มีพระดำรัสให้นิสิตนักศึกษาและอาจารย์นำหนังสือเล่มนี้ไปใช้ประโยชน์สำหรับการเรียนการสอนและทรงแนะนำให้คนไทยร่วมสนับสนุนสินค้าไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและคนในชุมชน ให้มีรายได้ รวมทั้งทรงฝากชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ที่ต้องสวมใส่ให้เหมาะสม ถูกต้องตามวาระและโอกาส
ฝาก ชุดไทยไว้กับทุกท่านด้วย ฝากชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ ไว้กับเด็กๆแล้วก็ สตรีข้าราชการทุกท่าน พระองค์ท่านทำไว้อย่างดีเยี่ยมแล้ว เราก็ต้อง ใส่ให้เป็น ใส่ให้เป็นใส่ให้ชินใส่ให้ไม่เคอะเขิน วาระและโอกาสที่ถูกต้อง ใส่ให้เป็นเขาเรียกอะไรอะ ใส่ดู basic ดู proportion ดู original ให้เป็นก่อน แล้วค่อย เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนต่างๆเปลี่ยนผ้า develop ในสิ่งที่ถูกต้องใส่ให้ถูกนะคะเพราะว่าท่านอยากให้ชุดไทย ยืนคู่กับชุดกิโมโน ยืนคู่กับกี่เพ้า ยืนคู่กับ สารี ให้คนได้รู้ว่านี่คือวัฒนธรรมของเรา
ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้าพระราชทานสัมภาษณ์ถึงการทรงงานในฐานะทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือเล่มที่ 6 รวมทั้งพระราชทานคำแนะนำสำหรับวงการแฟชั่นและศิลปหัตถกรรมไทยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของไทยได้รับการปรับปรุงและพัฒนาจนสามารถเทียบเท่ากับของต่างประเทศซึ่งการช่วยอุดหนุนงานหัตถศิลป์ของไทยและเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งระบบเช่นผู้ประกอบการวงการแฟชั่นและการท่องเที่ยว